สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การฝึกจักระหรือกุณฑลินีโยคะ จักระที่2นะคะ จักระที่2ชื่อว่าจักระสวาธิสถาระ ที่ตั้งอยู่บริเวณท้องน้อยนะคะ เป็นดอกบัวสีส้มอ่อนๆ เหมือนแสงพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ มีทั้งหมด6กลีบหมุนวนขวาค่ะ จักระนี้เป็นจักระที่ทำให้ท่านสามารถควบคุมความเป็นตัวตนของท่านเอง ช่วยส่งเสริมการรับมือจากการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นนะคะ ขอให้ท่านหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และหายใจออกช้าๆ หลับตาลง ทำจิตใจให้สบายสบาย ลืมทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้มีแค่จิตที่ว่าง และปล่อยจิตใจไปกับคลิปเสียงนี้นะคะ ท่านจะไม่ขมวดคิ้ว ไม่เกร็งคอ ไม่เกร็งไหล่ ไม่เกร็งหลังนะคะ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอให้ท่านนึกถึงภาพว่ามีแสงสีส้มอ่อนๆที่ปลายจมูก และท่านได้หายใจนำแสงสีส้มอ่อนๆนี้เข้าไปและไหลผ่านไปยังจักระที่2 จักระสวาธิสถาระ ที่ตั้งอยู่บริเวณท้องน้อย มีดอกบัวสีส้มอ่อนๆ6กลีบหมุนวนขวา และท่านหายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย เพื่อชำระล้างนำสิ่งสกปรกที่ปกคลุมอยู่ที่จักระ สวาธิสถาระที่ตั้งอยู่บริเวณท้องน้อยออกมาพร้อมกับลมหายใจออกนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้านำแสงสีส้มอ่อนๆที่ปลายจมูก ไหลผ่านเข้าไปยังจักระที่2ตรงท้องน้อย และหายใจออกช้าๆผ่อนคลาย เพื่อชำระล้างนำสิ่งสกปรกที่ปกคลุมอยู่ที่จักระสวาธิสถาระออกมาพร้อมกับลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ขอให้ท่านทำไปเรื่อยๆนะคะ เพ่งจิตไปที่จักระที่2จักระสวาธิสถาระที่ตั้งอยู่บริเวณท้องน้อย หายใจเข้าลึกๆ นำแสงสีส้มอ่อนเข้าไป ไหลผ่านเข้าไป ไปยังที่ตั้งบริเวณท้องน้อย และหายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย เพื่อชำระล้างนำสิ่งสกปรกที่ปกคลุมที่จักระสวาธิสถาระออกมาพร้อมลมหายใจออก ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอให้ท่านพูดกับตัวเองว่า เราจะให้เกียรติผู้อื่น เราพอใจในการใช้ชีวิต เราจะไม่โมโหอะไรง่ายๆ เราจะภูมิใจ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม เราจะเป็นผู้ให้ก่อนเสมอ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า เข้าไปลึกๆแล้วกั้นไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ผ่อนคลายหายใจออกค่ะ หายใจเข้าไปลึกๆแล้วกั้นไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆแล้วกั้นไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หายใจออกช้าๆผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ขอให้ท่านลืมตาขึ้น ท่านได้ฝึกจักระที่2จักระสวาธิสถาระ หรือจักระบริเวณท้องน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ